สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่อง ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้อง FC ทุกท่านมาหางัวไปเลี้ยงครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่ที่คอกของพี่เอสารคาม สำหรับผู้อยากหางัวดีพันธุกรรมดีนะครับผมคอกนี้บ่ผิดหวังแน่นอนสิมาพาเบิ่งหัวโล้นท้องแม่สาวงามๆนะครับคลิปที่แล้วก็ถือว่าเสียงตอบรับดีครับพี่น้องนะครับผมมีหลายตัว FC ก็มาแบ่งนำพี่เอสารคามไปเลี้ยง ตอนนี้นะครับผมก็มีชุดใหม่เข้ามาแม่สาวงามๆครับพี่น้อง แล้วก็แม่ลูกใส่ใหญ่เลยนะครับแม่สูงเกือบ160ขึ้นเนาะพี่เนาะ
160บวกเลยครับ
160บวกคู่พุ่นครับพี่น้องนะครับใหญ่บิ๊กเบิ่มเลยนะครับลูกสาวพอได้ครับตัวหุ่น
ลูกแรกครับ ลูกสาว31ครับอาจารย์
ลูกสาว KF31 เดี๋ยวจังเบิ้งครับพี่น้องเดี๋ยวจังเบิ้งนะครับผมก่อนไปชมแต่ละโตเดี๋ยวทักทายพี่จังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ทักทายคือเก่าคือหลังนะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมก่อนไปรับชมงัวกับต้นคลิปที่อยู่เบอร์โทรฟาร์มไว้จังหน่อยนะครับพี่
ครับผมฟาร์มอยู่อำเภอวาปีปทุมครับผมตรงข้ามกับรถตัดใหญ่เลี้ยวเขาซอยที่เอ็ดมาประมาณ700
ครับผม ครับผม
เมตรครับฟาร์มอยู่ข้างขวาครับผมเบอร์โทรกับ083 144
นะครับผม 083 144
2898
2898 นะครับผมมี2เบอร์นะพี่น้อง
ครับอีก ครับอีกเบอร์อาจารย์นะ
เดี๋ยวอีกเบอร์แล้วผมคืนให้นะครับผม
จำไว้อีกทีเบอร์เมีย ครับแล้ว
เอาครับ add ไลน์เดี๋ยวสองเบอร์นะพี่เนาะ add ไลน์เดี๋ยว 2เบอร์นะครับที่ยูฟาร์มกับยูนี่ครับในอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้องเบิ้งตัวที่แรกสักก่อนนะครับผม
แม่นครับแอร์ละ2 เบอร์เลยครับ ครับ ครับ เอา
เอาราคา ประหยัดให้พี่น้องเข้าได้เบิ้งก่อนเนาะ
แม่นี่ครับผมแม่เขาครับ
เอาแม่เขาก่อนเนาะนะครับเอาแบบมีเขาก่อนครับพี่น้องแม่สาวบ่ครับตัวนี้
บอครับเป็นแม่ลูกสองครับ
เอานะครับเคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะ
ลูกสองนี่ครับ แม่นครับโอ้ลูกงามมากครับเลยครับอาจารย์รุ่นตัวนี้ครับ
สองค่าทอง นะครับ สองค่าทองนะครับผม เอาตอนนี้นะครับทับพอได้ไหมครับพี่เอ
ตัวนี้ทับ นะครับผมกาเลตครับผม
เอาทับกาเลตเคฟ68ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมทองหาเดือนนะเด้อครับพี่น้องนะครับใบหลอดมีครบ ตัวนี้ทองที่2ค่าทองนะครับผมผสม15พฤษภา6หาครับพี่น้อง นะครับส่วนสูงร้อยเท่าไรครับพี่เอ
ประมาณ150ได้ครับผม
150ได้อยู่ครับส่วนสูง ตรวจอันตราซาวเรียบร้อยนะครับติดทอง
ครับ
เอาเปิดแม่แรกไม่พี่น้องเขาได้แบ่งไปเลี้ยงเอาแบบราคาถึกใจจังเลยนะครับพี่เอหลายไปได้ครับผม
แม่ใหญ่สิเปิดไว้79,000ครับผม
79 ราคาห้องต่อรองได้เด้อพี่น้อง
ครับผม ครับผมใหญ่ครับผม
79,000นะครับประกันไม่มีตำหนิ
ครับ
นะครับผม ตัวนี้
นี่ครับว่านมติงกับบอกว่านมติงมีติงกับสิบอกไปครับผม
ปลายหูเพียงปากก็ดีครับพี่น้องแม่นี่ เอาทอง68เด้อครับพี่น้อง
ครับ
79ต่อรองได้นะพี่เอเนาะ
ครับผม
เอาแม่ที่เรียกผ่านไปนะครับมาเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องเดี๋ยวเบื้องหน้า ตรงเพิ่นจักน้อยนะครับผม เอานิสัยเชื่องดีนะครับผู
เชื่องครับผมแม่นี่เชื่อง
กลามได้เด้อครับพี่น้องให้เบื้องรอบๆตัว นะครับงัวอยู่นี่ครับมีตำหนิแจ้งชัดเจนแน่นอนไม่ต้องกังวลครับพี่น้องนะครับ
ครับ
หรือไผของใจมองใด add ไลน์พี่เอมาให้เพิ่นทายจุดนั้นจุดนี้ให้ละเอียดเลยก็ได้นะครับผม
ครับเปิดกล้องเมืองเลยนะครับผม
เอาเปิดกล่องเบิ้งไล่กันทุกจุดเลยก็ได้ครับพี่น้องก่อนขึ้นรถไปส่งพี่ส่งน้องผู้ใดไปเลี้ยงสิได้สบายใจทั้งสองฝ่ายไผบ่แน่ใจว่านะครับทีมงานหมอเอตรวจบ่แม่นเอาหมอเจ้าของมาตรวจซ้ำก็ได้บ่ได้ซีเรียสนะครับผมเอาแม่ที่2เอาตัวใดครับพี่เอ
ครับ ครับผม ครับ เอาอันนี้ครับผม
เอาตัวนี้ก็เป็น แม่สาวบ่ครับตัวนี้
แม่ครับแม่สาวทองแรกครับผม
สาวท้องแรกนะครับผมลูกสาวพ่อใดครับตัวนี้
เป็นลูกสาวของพริกแดงครับผม
ลูกสาวพริกแดง SK 581นะครับพี่น้องใบหลอดมีครบนะครับผมตัวนี้เป็นลูกสาวของพริกแดงนะครับตอนนี้สถานะท้องกับ KF 31นะครับใบหลอดมีครบผสม7เมษา65พีเอตัวท้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องแม่นี่แม่สาว
ท้อง5 เดือนแล้วครับ
เอาส่วนสูง100เท่าไรครับพี่เอ
145ครับผม
145ครับพี่น้องเบิ้งนะครับเนื้อหนังโครงสร้างดีครับพี่น้องตัวนี้สูง145เป็นสาวทองแรกด้วยพี่น้องสดสวยเลยนะครับ
สดเลยครับอาจารย์
นะครับเบิ้งรอบๆตัวจังน้อยครับพี่น้องนะครับเบิ้งหัวเขาหางผัวลึกดีครับลามดีนะครับอันนี้ก็ลำโตยาวดีเนาะพี่เอเนาะ
ครับ
ตัวนี้ช่วงไล่ก็กว้างดีแม่สาวทองแรกนะครับเปิดร้านไปไหนครับพี่เอ
ตัวนี้เปิดไปอยู่92ครับผม
92,000ต่อรองได้เด้อพี่น้อง
ต่อรอง
นะครับเป็นลูกพริกแดง SK 581ทองกับKF 31ครับพี่น้องนะครับตัวนี้เอาราคานี้ยังต่อได้อีกครับพี่น้องผู้สนใจอยากได้งัวแม่สาวทองแรกไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับเอาแม่ที่2นี่ก็ถือว่าสดสวยเลยนะครับเดี๋ยวขยับไส้ขึ้นมาอีกจักหน่อยนะครับเอาแม่ที่3นะครับตัวนี้
เลยครับผม
แม่ใหญ่เลยนะครับผมน่าจะเป็นทอง2นะพี่เนาะ
ครับทอง2ครับ
อันนี้แม่ทอง2ครับพี่น้องสีแดงเข้มแม่น้องพี่น้องนะครับตัวนี้แดงเม็ดมะขามเลยนะครับเอานะครับตัวนี้สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
150บวกครับอาจารย์
150บวกครับพี่น้องแดงจัดเลยเส้นหลังตรงดีล่ำยาวนะครับผมตัวนี้ในท้องจักเดือนแล้วพี่เอ
ในท้องได้6 เดือนครับ5 เดือน6 เดือนครับ
โอ้ฉีดลางก็งามดีพี่เอ
อย่างครับอาจารย์มัน
นะครับติดทองเรียบร้อยกับ KF31 บ่ครับ
แม่นครับ
เอาทอง KF31 เป็นลูกของฮุสตัน999นะครับแม่นี่เป็นลูกของฮุสตันเด้อพี่น้องของวิไลฟาร์มใบหลอดมีครบนะครับติดทองตอนนี้กับ KF31 ผสมวันที่18มีนา65ใบหลอดมีให้ครบ
ครับ
ประกันทองให้ตรวจทองเรียบร้อย
ครับ
ส่วนสูงประกันให้ร้อยเท่าไรครับ
150บวกครับผม
150บวกตัวที่3นี่เปิดไลฟ์ไปได้ครับพี่เอ
ตัวนี้เปิดไว้12ครับอาจารย์
เปิดไว้ 100,000กับอีก
ต่อได้
20,000 ต่อรองได้นะพี่
อันนี้เป็นหมอประจำคอกด้วยครับไปผสมไว้เองเลยครับเป็นหมอประจำคอกเป็นคุณหมอลี่ครับหมอลี่หรือว่าจาลี่ครับผม
ครับผม
แถบนี้แล้วผสมเห็ดขอดเห็ดอย่างเบิดครับผมครับขันเพื่อนขันผู้ใดอยู่แถวนี้จะตรวจทอดจีนังโทรมาหาผมเลยครับมาขอเบอร์หมอลี่เลยครับผมสิบอกครับผม
นะครับทีมงานทางว่าปีครับพี่น้องเป็นหมอประจำของขอกผีสารคามตรวจท้องตรวจเช็คนะครับทุกอย่างให้นะครับผมไผบ่แน่ใจมือมาเบิงง่วก็เอิ้นหมอมาเบิงน้ำกันเห็นด้วยตานะครับจึงเอาไปส่งหาคอกก็ได้ครับพี่น้องนะครับเอาราคา100,000ก็อีก
20,000ครับผม
20,000ต่อรองได้เด้อพี่น้อง
ต่อรองได้ครับผม
ทองที่2นะครับ KF31 เป็นตัวนี้เป็นลูกสาวของฮุสตัน999นะครับเอาตัวต่อไป
ครับเอาลูก CY นะครับผม
ตัวนี้ลูก CY 096นะครับผมตัวนี้ลูกสาว CY 096พันธุกรรม CY 96หน้าสวยครับพี่น้องนะครับ
ย่นเลยครับ
เขางาม ลำตัว
อันนี้ว่ายังครับอันนี้อันน้ำประกูดครับผมอันน้ำประกูดใส่เศร้าเบิดแล้วครับผมอันนี้เหลือแต่ขนเกิดแล้วครับเศร้าเบิดแล้วมันเนี่ย
อันนี้เบิ้งถ่ายครับพี่น้อง โอ้งัวแม่นี่เสน่ห์ครับพี่น้องถ่ายงามนะครับผมเบิ้งมัดกล้ามเนื้อ ต้นขาลงมาหานะครับองศาขาหลังก็ดีนะครับเข่าคอขาทรงพลัง เป็นสาวทองแรกเนาะพี่เอเนาะ
สาวทองแรกครับ
ตอนนี้เพิ่นทองก็พอได้อยู่ครับพี่เอ
KF31 ครับ
ทองกับ KF31 นะพี่น้องเป็นลูก CY096 ทอง KF31 ได้6เดือนประกันทองให้นะครับผม ใบ CY096 ก็มีนะครับเอาไปจด F ก็ได้เนาะพี่เอเนาะ
ครับจด F ได้เลยครับผม
เอาจด F ได้เลยส่วนสูงแม่นี่ร้อยเท่าไรครับ
147ได้ครับผม
147ได้
ครับ
นะครับ
เอา45บวกตีตั้มๆให้ครับอาจารย์
เอา45บวกไปเลยนะครับพี่เอเนาะ
ตีตั้มๆให้ครับผม
เอา ฟังราคานะครับพี่เอหลายไปไหนครับบาทนี้
เปิดไว้14ครับแม่นี่ครับ
เปิดไว้100,000กับอีก40,000ลูก CY096 ทอง KF31 6เดือนแล้วนะพี่เอเนาะ
ครับ
6เดือนแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับ
ทองลงนะครับ
เอาให้เบิ้งรอบๆตัวจักหน่อยนะครับ สำหรับผู้ สนใจเด้อครับพี่น้องนะครับผมอยากเก็บพันธุกรรม CY ไว้น้ำเชื่อตอนนี้บอกตรงเลยว่าหายากนะครับผมนะครับหายากผู้มีเพิ่นก็อยากเก็บไว้พัฒนาอยู่คอกอยู่ฟาร์มไผมีก็อยากได้พันธุกรรมนะครับผมตัวนี้ฝากได้ครับพี่น้อง CY096 ท้อง KF31 นะครับผมพอในตำนานท้องกับพอในยุคที่กำลังเฟื่องฟูก็คือ KF31 ครับพี่น้องเป็นยุคเฟื่องฟูของเพิ่นเลยนะครับผม 140,000 ต่อรองไหนพี่เนาะ
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้นะครับตัวต่อไปตัวไหนครับพี่เอ
นี่นะครับผมอาจารย์
เอาตัวนี้ก็
ครับยืนงามๆเลยครับ
โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวครับพี่น้อง
ครับ
เกือบ150นะครับแม่นี่
150เหรออาจารย์
150เลยเนาะ
150พอดีครับผม
นะครับสีแดงนะครับบ้านเฮาเอิ้นแดงพื้น
แม่นครับ
นะครับผมอาจจะว่าแดงเข้มจัดปานใดแต่ว่าก็เป็นงัวแดงอีกตัวหนึ่งที่มีลำตัวที่ยาวเอาต่างข้อหลายๆเลยครับพี่น้องนอกดีพร้อม นะครับ เอาตัวนี้ตัวท้องไหมพี่เอ
ตัวท้องไม่ได้ครับท้อง6เดือน5เดือน6เดือนครับ
ท้อง5 ถึง 6เดือน ท้อง นะครับทศพลนะครับ เอาตัวนี้เป็นลูกของฮุสซัน999เด้อพี่น้องท้องกับ YZ 116เจ้าทศพลประกันท้องให้
ครับ
ท้องแรกด้วยเนาะ
ครับท้องแรกครับ
หลายไปไหนแล้วครับพี่เอเปิดไว้
92,000ครับอาจารย์
90,000กับอีก 2,000 บาทเด้อพี่น้องนะครับ
ง่วงบ่ได้อาบน้ำให้ครับมัน
ต่อรองได้
ฝนตกครับ
เอาตัวนี้เครื่อง
ครับอาจารย์ครับ
นะครับผมถ่ายง่ายดีครับพี่น้องนมกับหมูมีติงด้วยครับพี่น้อง
ครับผมนี่ครับผม
ให้เบิ้งรอบๆตัว
เชื่อง
กว้างจักหน่อยครับพี่น้อง เอาย้ำราคาอีกรอบนึงพี่เอแม่นี่
92ครับนี่คือราคาแบงๆเลยครับแม่นี่ต่อเลยครับลดได้นิดหน่อยครับแม่นี่ครับ
อีก นะครับ 92,000 นะครับตัวนี้ทอง กับ YZ 116นะพี่น้องเจ้าทศพลถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ อีกตัวหนึ่งของโชคนิรมิตฟาร์มนะครับให้ลูก กระดูกใหญ่นะครับเนื้อหลาย นะครับตัวนี้สนใจกะมาเบิ่งตัวจริงได้นะครับพี่น้องนะครับอยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องอยู่ในตัวอำเภอนี่นะครับผมกะซอยของฟาร์มพีเอกะอยู่ตรงข้ามกับโลตัสปาบุญมาโลตัสวาปีฮอดขวากเพิ่นเลยครับพี่น้องนะครับ เอาต่อไปนะครับ
ครับ
F1 เนาะ
ครับ F1 นะครับอาจารย์
F1 นะครับผม150บวกครับพี่น้องแม่นี่สีแดงเข้มเลยพี่น้องสำหรับผู้มักงัวโบดนะครับยันลูกออกมาบ่แดงถือใจนะครับเอาแม่แดงๆเข้มๆมึงสีไปเลยนะครับเบิ้งนะครับงัวโบดเบิ้งหม่องไหนได้ไอ้งัวโบดนี่ ปากดำบ่ ขอบตาเนาะ
ครับ
แล้วก็คลิปหู
หูขาครับถุงเท้าสี่ขา
คอขาถุงเท้าดำนี่นะพี่น้องนะครับ เอาเล็บดำนะครับปากดำไม่มาแล้วนะครับ เอานะครับเพศดำแล้วก็มีท้ายเนาะท้ายมีขนดำแซมๆนี่แหละพี่น้องงัวโบดเนาะนะครับปลายสะดือสีดำเนาะไอ้เนาะ
ครับ
ปลายสะดือสีดำนะครับ
เส้นหลังแลนเลยครับอาจารย์
เอานะครับผมเอาตัวนี้ เอาเส้นหลังกับแลนเส้นหลังดำแลนเลยเนาะ
ครับ
นะครับเครื่องเพศดำนะครับ เส้นหลังแลนดำอันนี้คืองัวแดงโบดนะครับผม
ครับ
หลายท่านก็ยังมีข้อสงสัยคำถามมาทายยังไงบอกแต่เรื่องโบดยังบ่เข้าใจจักเทื่อนะครับวันนี้เอาถือโอกาสอธิบายไปนํ เอาตอนนี้กระท้องกับกาเลเค68เนาะ
ครับผม
ท้องกับกาเลเค68ใบเอฟได้มาแล้วเด้อครับพี่น้อง
ครับใบเอฟได้ไหมล่ะครับ
ใบเอฟเป็นลูกของ HK409 น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ของวิไลฟาร์มเนาะ HK409 แล้วผมจำไม่ผิดเนาะ นะครับท้องกับกาเลเค68นะพี่น้องอันนี้ก็ของวิไลฟาร์มคือกัน ตรวจท้องเรียบร้อยนะพี่เอ
ครับตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ผสม 13กข้อ6หา
ครับ
ประกันท้องให้ 2 เดือนกว่าเนาะพี่เอเนาะ
ครับ ครับ
หลายไปได้ครับพี่เอเปิดไว้ F1
เปิดไว้11ครับผม
110,000 F1 นะพี่น้องแม่นี่ได้ F1 นะครับ ลูกเพิ่นกับต่อเป็น F2 เลยนะครับผม เอาตัวนี้ลูก HK409 ท้องกับกาเลต KF68 นะครับพี่น้องสนใจนะครับราคาอีกรอบนึงนะครับพี่เอ
110,000ครับผม
100,000กับอีก 10,000 บาทครับพี่น้องนะครับเอาตัวได้อีกครับผมบาทนี้
ตัวนั้นครับอาจารย์
เอาตัวนี้
ครับนี่ครับเด็ดๆนะครับตัวนี้ครับผม
เอาอันนะครับร่องท็อปเลยครับตัวนี้
ครับ แมนครับ
นะครับผมว่าจะไปเบิ่งตัวท็อปคู่ท็อปชุดไทยนะครับผมร่องท็อปนะครับตัวนี้เป็นบรามันลูกผสม
หนา ตึกเลยครับ ครับ
หูสั่น นะครับเรื่องสีนี่ไว้ใจเขาเลยครับพี่น้อง smooth นะครับผมครบเลยครับ
ครับ
smooth บ่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระดูกเนื้อหนังโครงสร้าง นะครับตัวนี้สีดีพร้อมนะพี่เอเนาะ
ครับ
หลังหนาๆเลยพี่น้อง
แดงแป๊ดเลยครับหนาเลยครับ
นอกตั้ง
ตั้งปัน
หลังตรง
หลังตรง
นะครับเบิ้ง โอ้ตัวนี้ถือว่าเป็นเกรดลูกผสมที่นะครับผม
ครับ
ไผมักงัวแดงนะครับ
ยืนงานมาจาก
บ่แดงแต่แขวพี่น้องแม่นี่บอกตรงเลย145ฮอดบ่ครับส่วนสูง
147ครับวัดนะครับผม
147เด้อพี่น้องวัดส่วนสูงให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ท้องจักเดือนละพี่เอบัดนี้
ทอง2 เดือนทองออกฟอร์ดครับผมนี่เป็นลูกไว้แซดนะครับผม
เอา
ลูกปีศาจแดงครับใบ
นะครับผม
ครับผมงอเอฟ
เอาวันนี้งัว F นะครับผมตัวนี้เป็นวัว F นะครับท้องกับ PZ130 นะครับเป็นลูกปีศาจแดง
ครับ
ตอนนี้ท้องกับออกฟอร์ดโลโจ604งัวนอกตัวละ6ล้านกว่าบาทครับพี่น้องของ โชคนิรมิตฟาร์มนะครับผมตัวนี้พ่อพันธุ์ระดับโลกเลยละพี่น้อง
แม่นครับ
ตอนนี้มาอยู่เมืองไทยนะครับรีดน้ำเชื้อออกมาให้พี่น้องเขาได้ใส่ในราคาเกษตรกร
ตัวนี้มันมาอยู่กับพ่อตู่ครับเนาะ
แม่นครับโชคนิมิตฟาร์มครับกับเสี่ยตู่โชคนิมิตนะครับผมผสมวันที่10สิงหา65ขออภัยครับพี่น้อง10สิงหา 65 2 เดือนตรวจท้องแล้วเนาะ
ครับ ครับ ได้ 2 เดือนครับ2 เดือนเลยครับตรวจท้องเลยครับตรวจท้องครับรับประกันท้องครับผม
งามๆจังสี่หลายไปเลยครับพี่เอ
ตัวนี้ผมเปิดไว้14กับ3,000ครับ
140,000กับอีก3,000
ครับงามดีครับแม่นี่ครับหนาตึกเลยอาจารย์
นะครับ พี่น้อง
กาม
งามๆครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
นะครับ
นี่ครับ
เบิ้งไทยครับพี่น้องเบิ้งเรืองสีเดี๋ยวให้เบิ้งรอบๆตัวเลยนะครับผมชีดลางกับเบิ้งครับน้อยๆนะครับผมบ่ย่อนบ่ย่านนะครับบ่บวมจนเกินไปนะครับกับบางตัวก็อาจจะชีดบ่งามตัวนี้ชีดดีครับผมลำตัวดีเส้นหลังตรง
ครับ
smooth ดีย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับ
143,000ครับผม
143,000ราคานี้ต่อรองได้การขนส่งรถมีนะครับผมเผลอๆร่วมส่งให้พร้อม
ได้ครับผม ครับ ครับกับปกติลงส่งนี่แหละครับอาจารย์
นะครับ ส่งทั่วประเทศเลยป่ะครับ
แม่นครับกับขอค่าน้ำมันค่าหนึ่งนิดหน่อยครับผม
เอานะครับเอาตัวนี้
ครับ
F1 นะพี่น้อง F1 นะครับ
ครับ
งามๆครับพี่น้องเป็นงวดที่สี smooth อีหลีเบิงสบายตา นะครับจูงผ้าบ้านนะครับแดงจนแสบตาหมดแล้วพี่น้องนะครับจูงผ้าแดดนะครับผู้เบิงก็ได้ยีตาเบิงพุ่นละพี่น้องงวดแดงไปนี่เอาคู่สุดท้ายครับบาทที่นี่นะครับที่ข้างไว้ตัวท็อปเลย
ครับ นี่แหละครับอาจารย์โอ้ลูกไปอาจารย์
แม่ลูกครับพี่น้องลูกสาวพ่อใดก็ครับนี่
ครับ ลูกสาว KF31ครับอาจารย์
นะครับผมบอกเลยว่าพอกระแสกำลังมาแรง
ครับ
ใส่ลูกกระทบนะครับกระดูกเนื้อหนังโครงสร้างใหญ่ดี ลูกสาว KF31 ครับพี่น้องเกิดเดือนมิถุนา65เด้อครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับผม ปาดเบิ้งพี่น้องเกิดจากแม่สีดำเนาะพ่อแม่ดำ
แม่นครับ
เบิ้งลูกครับพี่น้องกระดูกโครงสร้างดีนับเดือนนี่ได้จักเดือนเฮ้เกิด
เข่งขาไงได้ 3 เดือนมึงครับอาจารย์
เอานะครับผม
ครับใหญ่ใครอีหลีครับแม่เขาใหญ่อาจารย์แม่160บวกเลยครับ
แม่สูงดึง160ครับพี่น้องพี่น้องอะไรว่าแม่งามๆสิเกิดจากแม่โครงสร้างใด
แม่ลูกแรกได้อาจารย์
ลูกแรกบ่ครับ
ลูกแรกครับผม
โอ้ครับพี่น้องโพดแล้วนะครับ
โพดเรียกครับง้อแม่นี่ครับ
ลูกแรกนะครับผมแม่สูง160เบิ้งลูกเพิ่นได้ไปยังนะครับ เบิ้งครับพี่น้อง สไตล์ลูกกระทบมีอยู่คอกอยู่ฟาร์มฝากไว้เด้อพี่น้องเอาบรามันใส่เลยนะครับ
แม่นครับ
ได้ออกมาผลงานไปยังสี่นะครับหลายท่านก็มีความกังวลว่าเอ๊ะใส่งัวหูอยู่บ้านลูกสูงว่าเป็นยังไงนะครับแต่งัวหูแม่นี่ได้ความลึกเนาะพี่เอเนาะ
แม่นครับอีกความลึกครับหนาใหญ่ครับ
ลึกไงนะครับแม่เพิ่นก็มาดีแล้วนะครับผม
หางกระลามอาจารย์เนาะครับหางถึงดินเลยครับ
หางจนลากพื้นนะครับ ฟังราคาในพี่เอบาทที่นี่
เปิดแบงค์ครับแม่นี่ มันสดพร้อมครับ
ครับผมลูกแรกเนาะ
ครับเปิดไว้ 115,000 บาทครับ
115,000 บาทครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมเอาตัวก้อนเด็กก้อนเลยพี่น้องนะครับผม
ใหญ่ว่าพ่อเชื่องพ่อได้อาจารย์ครับนี่
เอาเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาให้เบิ้งนะครับผมลูกมาหาแม่อีกกระดูกใหญ่ๆสิล่ะพี่น้องลูกเพิ่นลูกสาวเฮ็ดเขาไหมครับลูกสาว
ยังครับอาจารย์ครับผม
เอานะครับผู้อยากให้เฮ็ดเขาก็ก้อนส่งเฮ็ดให้อยู่เนาะ
ครับ
เอาเดี๋ยวให้พี่เฮ็ดเขาให้เดี๋ยวเพิ่นไล่ ลูกมาหาแม่จักหน่อยนะครับ โอ้ งามงามครับพี่น้อง
ใหญ่บ่พอ เชื่องพร้อมครับอาจารย์
110,000 เนาะพี่เอเนาะ
แม่นครับ 115,000 ครับผมต่อได้ครับ
115,000
ครับ
ฮ้องไว้เพื่อพอได้เว้ามาต่อกันนี่แหละพี่น้องนะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกเขามาหาแม่จักหน่อยนะครับ
พุ่นล่ะ พุ่นล่ะ
นี่ครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ ยืน
โอ้
คู่กัน กล่อมกันดีๆ ครับพี่น้อง แม่ลูกคู่นี่งามๆ เลยนะครับ 110,000 ต่อรองได้ โทรมาเบอร์ใดก็ครับพี่เอ
083
083
144
144
2898
2898 นะครับ
อีกเบอร์หนึ่งอาจารย์ครับ จำเบอร์เมียไว้
อีกเบอร์หนึ่งแล้วผมขึ้นให้
ครับ
เฟซบุ๊กพี่เอนะครับผม
เฟซบุ๊กพี่เอกับเอสารคาม สารคามครับ
เอสารคาม วักสารคามครับพี่น้อง
ครับ
115,000 มาต่อเอาครับพี่น้องนะครับ แต่ลูกใหญ่เป็นสาวนี่ก็ขายได้เงินแสนแล้วพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับ โอ้ย เบิ่งลูกผลงาน KF31 นะครับ
เกี่ยวเขานี่ก็บ่ได้แล้วอาจารย์ ราคานี่ครับผม
นะครับ จักหน่อยราคาสิดีดขึ้นนะ เกี่ยวเขานี่พี่น้อง
แม่นครับมันก็ใหญ่ขึ้นไปอีก
คนมีนะครับ พื้นที่กว้างขวางก็อยากหางัวไปปล่อยท่งปล่อยทานะครับผม เอาทักมาหาพี่เอเลย มาเบิ่งตัวจริงก็ได้นะครับผม เห็นแล้วมักแล้วฟ้าวโทรครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดราคาหน้าคอกพี่เอก็ถือว่ามีหลายตัวให้พี่น้องให้เลือกชม มักสาวท้องแรกนะครับผม ตรวจท้องให้ทุกตัวนะครับผม บ่มีตำหนิจักตัวครับพี่น้องนะครับผม สำหรับผู้สนใจ เบอร์โทรที่อยู่ขึ้นให้เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ขอบคุณพี่เอหลายนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้อง งัวงามคอกพี่เอสารคาม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม จากลาพี่น้องมาส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ